สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ย่านาชาแนลนะคะทุกคน วันนี้ ย่านาก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะทุกคน วันนี้ได้กินข้าวเร็วนะคะทุกคน อันนี้คือป่นนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเรียกป่นหรือว่าจะเรียก เอ่อ แจ่วดีนะคะทุกคน มีพริก มีตะไคร้ มีปลาทูหอมนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ผงนัว ย่านาชอบตำอะไรก็แล้วแต่ชอบใส่ตะไคร้นะคะทุกคน มันรู้สึกว่ามันหอมดี แล้วก็มีผักลวก วันนี้ย่านากินข้าวเร็วนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้ตื่นเช้า ตื่นตี ตีสี่ ตีสี่ครึ่งนะคะทุกคน จะไป ไปตลาดนะคะทุกคน ไปตลาดสด ซื้อของมาขายก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน ตื่นเร็วก็หิวเร็วนะคะทุกคน จัดร้านเรียบร้อยต้มน้ำซุปเดือดแล้ว พร้อมบริการแล้วนะคะทุกคน ว่างก็ว่างแล้วก็มากินข้าว กินข้าวไม่ค่อยเป็นเวล่ำเวลาหรอกนะคะทุกคน ว่างเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้น เป็นแม่ค้าจะกินตามเวลาไม่ได้นะคะทุกคน บางทีกำลังนั่งกินข้าวลูกค้ามาก็ต้องไปขายของนะคะทุกคน เป็นอย่างนี้ประจำนะคะย่านา ในวันนี้ไม่น่าจะได้วิ่งนะ เมื่อวานกินข้าวก็ได้วิ่งไปขายของนะคะทุกคน ตอนตีสี่ตีห้าก็ฝนก็รินรินนิดนึงนะคะทุกคน แต่ตอนนี้แดดจ้าแล้วนะคะทุกคน กินเร็วก็หิวเร็วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็หิวอีก กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน อาหารก็แบบบ้านๆนะคะทุกคนกินง่ายๆย่านากินอะไรแบบง่ายๆไม่ค่อยยากอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ง่าย มีน้ำพริกมีป่นมีแจ่วก็กิน แค่อิ่มนะทุกคน มีผักหน่อย ผักลวกผักสดอะไรก็ว่าไปนะคะทุกคน ผักนี่ก็กินได้หลายมื้อนะคะทุกคน กิโลละยี่สิบบาทนะคะทุกคนผักกาดขาว ซื้อตลาดส่งนะคะทุกคน ถ้าเราซื้อตาม ตลาดนัดหรือตลาดขายปลีกมันก็จะแพงนะคะทุกคนอันนี้ตลาดส่งแต่วันนี้เช้านี้ไปอ่ะ ยี่สิบห้าและโลยี่สิบห้าพวกกะหล่ำปีพวกเนี้ยก็โลยี่สิบห้านะคะทุกคน โหระพาบางร้านก็ยี่สิบห้าอ่ะสี่สิบบางร้านก็สามห้า กวางตุ้ง ต้นนะคะทุกคน กิโลละยี่สิบห้านะคะทุกคนบางร้านก็สามสิบ ตลาดเดียวกันแต่ขายไม่เหมือนกันนะคะ บางร้านก็ถูกถูกกว่าห้าบาทสิบบาทนั่นแหละค่ะทุกคน ถูกกว่ากันไม่เยอะหรอก คิดว่าอันไหนจะใหม่ๆก็จะแพงนิดแพงกว่าห้าบาทสิบบาท อันไหนค้างจากแต่เมื่อวานนะอาจจะลดมาห้าบาทอะไรประมาณนี้ห้าบาทสิบบาทนะคะทุกคน ชอบกินปลาทูหอมนะคะทุกคน ปลาทูเค็ม กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือกินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อย กินก็ต้องระวังก้างนะคะทุกคน ย่านาเคยกินปลาทูนะคะทุกคน ก้างติดคอ ย่านาก็ไม่รู้ว่าคลินิกเขาไม่รับดูให้นะ ย่านาเดินตามคลินิกนะให้เขาดูเอาก้างออกให้นะคะทุกคน หมอไม่รับนะคะทุกคน หมอไม่รับดูให้ บางคลินิกที่เราไปเขาบอกไม่มีเครื่องมือ บางคลินิกก็บอกว่าหมอยังไม่มา ถ้าหมอมาก็ไม่รู้จะรับหรือเปล่าเคสแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะทุกคน น่าจะเสียเวลาเขานะคะทุกคน แต่เราก็จ่ายตังค์นะทุกคนแล้วก็ไม่ดูให้ ย่านาก็เพิ่งรู้ คำว่าหมอไม่รับเนี่ย ไม่ได้อาการหนักนะคะทุกคน ย่านาไม่ได้ไปโรงพยาบาลคิดว่ามันเป็น น้อยๆก็เลยอยากไปคลินิกให้เขาดูให้หรือว่า เอาครีมหนีบออกมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ผลสุดท้าย มันหายเองนะคะทุกคน มันก็ติด ประมาณสามเป็นอาทิตย์นะคะทุกคนแล้วก็หายไปเอง มันน่าจะผุหรือว่าหัก มันอาจจะคาหรือเปื่อยอยู่ในคอเรา ไปเอาน้ำดื่มนะคะทุกคน คือเราก็แค่นี้แหละค่ะทุกคนแค่อิ่ม ไม่ได้กินอะไรมากมายก็แค่อิ่มจริงๆ กินไม่เยอะหรอก แต่เราอยากได้โน่นได้นั่นเกินเกินกำลังของเรา เราก็เลยเป็นทุกข์ แล้วก็เราเป็นทุกข์ไม่พอก็เป็นหนี้อีกนะคะทุกคน บางทีเราก็โลภนะคะทุกคนไม่ใช่คนอื่นนะย่านาเองนั่นแหละบางทีเราโลภอยากได้เยอะก็ทำให้เราโดนหลอกนะคะทุกคน จริงๆบางอย่างเราเอะไหมเอะนะแต่ด้วยความที่เราอยากได้ และอีกอย่างบางทีเราก็คิดว่าเป็นเพื่อนสนิทด้วย เราก็เลยกล้าที่จะทำเสี่ยง พอผลสุดท้ายก็อย่างว่าแล้วทุกคน มันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะทุกคน ถ้าเราไม่โลภเราก็ไม่เสีย ก็ไม่โดนหลอก ถ้าไม่อยากได้อยากมีเกินไป มันไม่มีอะไรได้ได้มาโดยง่ายนะคะทุกคน อย่าไปหลงเชื่ออะไรที่ว่าได้เท่านู้นเท่านั้น ไม่ได้หรอกค่ะทุกคน เราทำงานแทบตายยังไม่ได้เลยตลอดชีวิต ยังไม่ได้รวยเลย นับประสาอะไรจะไปทำอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วได้เงิน เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านมันคงจะยากนะคะทุกคน ก้างทุกคน ทำงานเอาแรงแลกเอานี่แหละค่ะทุกคน อาจจะได้น้อย ได้มาก อย่างน้อยเราก็ภูมิใจ ที่เราหาได้มาเองด้วยลำแข้งลำขาด้วยความสามารถของเราเองนะคะทุกคน อย่าไปหวังลาภลอยนะคะ มันไม่ได้มาง่ายโดยง่ายหรอกค่ะ อะไรที่ได้มา มันต้องผ่านการ ลำบากมาก่อนนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ อย่าลืม กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ย่านาด้วยนะคะทุกคน มีสองคนสามคนก็ยังดีนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันทำงานวันนี้ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ